นะครับผม
ตกแรงมากเลยตอนเนี้ย
ตกแรงมากครับ
ตกดังแห้งฝนตกแห้งเลย
ดังชวบๆเลยครับ
ฝนตกแห้งค่ะ ไลฟ์ใน YouTube นะ ตอนนี้นะ ไปทุกช่องทางเลยทีเนี้ย <laughs> ฮ่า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 ไม่ได้ไลฟ์
หิวหิว
YouTube แบบโดนแห้งนะคะ
หิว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 
ไลฟ์ใน YouTube นี่ตั้งแต่ อยู่เกาหลี เว้าซื่อซะเนาะ
อืม
ปีหนึ่งแล้วที่บ่ได้ไลฟ์ เมื่อกี้ไลฟ์ขี้แตกขี้แตน ไลฟ์คักไลฟ์แน่ เจ้าของช่องนอนหลับเด้อค่ะ เจ้าของช่องนอนหลับนะคะพี่
สองต้องครับ
เจ้าของช่องนะคะ น้องหิวกล่องค่ะ
มาสิฮักใหม่เลย ซื้อใหม่มาฮักเลย อันนี้ก็พอใช้ได้ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้ค่ะ ตอนนี้ช่องเป็นช่องของน้องหิวนะคะ
ใช้ได้ใช้ได้
น้องหิวหมาวัดสุนัขแสนรู้นะคะ
เหนียวดี
ในช่อง YouTube ของเรานะคะ ช่องสีแดงนะคะ เป็นช่องน้องหมา น้องหิวหมาวัดสุนัขแสนรู้นะคะ นี่ น้องนอนอยู่ข้างหลังค่ะ อาบน้ำแล้วนะคะ ไปเล่น เกียกขี้ตมมาค่ะ ไปเล่นเกียกตมมานะคะ นี่คือเจ้าของช่องนะคะ นี่ แต่ก่อนเป็นช่องก้อยซ่ากินแซ่บนะคะ บัดนี้มันมาเฮ็ดฟันนะคะพี่น้อง เฮ็ดฟันแล้วมันก็เลยกินบ่ค่อยถนัด กัดแบบแข็งๆบ่ได้ กัดผักที่แบบว่าแข็งๆซี้
ถ้าเอาเอา
บ่ได้
แต่นั้นมันก็สีข้างล่าง
ก็เลย ก็เลยว่ายกช่องให้ลูกชาย อ่า สวัสดีสามท่านนะคะ สวัสดีสามท่านนะคะ ขอฝากช่องนี้หน่อยนะคะ
ลูกชิ้นครับ ขนาดแบบ
ช่องน้องหิวหมาวัดสุนัขแสนรู้นะคะนี่
ร้อยสี่สิบครับผม
น้องนั่งอยู่ข้างๆนะคะตอนนี้อาบน้ำให้เพื่อนแล้วนะคะ
ขอก้านลานหน่อยครับ
อาบน้ำให้แล้วแล้วก็นอนแล้วนะคะ
ขอเป็นหยัง
สวัสดีค่ะ ทักทาย สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
แม่น
คุณสุภารักษ์นะคะ
มาเอามาเอาอยู่บ้านมันที่เลยมาเอาอยู่บ้านเลย
ฝากช่องน้องหิวหมาวัดสุนัขแสนรู้ด้วยนะคะ ส่วนมากก้อยก็จะลงเป็นในในในคลิปช็อตนะคะ สวัสดีสิบสองท่านนะคะ สวัสดีสิบสองท่านนะคะ ฝากช่องน้องหมาด้วยนะคะ น้องหิวหมาวัดสุนัขแสนรู้นะคะ
ขอก้านลานหน่อยพ่อ
เดิมเขาจะเป็นหมาวัดนะคะ ทีนี้ก็เลยมื้อนั้นไปปล่อยว่าวให้หลวงพี่อยู่วัดป่าเนาะค่ะ
อยู่จังหวัดใดครับ ขอจานร้าน
ไป ไปปล่อยว่าวให้หลวงพี่อยู่วัดป่าเมืองพลค่ะ จังหวัดขอนแก่นเนาะ หลวงพี่ก็เลยบอกว่าเอาหมาไปเลี้ยงบ่นะคะ เดิมแล้วนี่เป็นคนบ่เคยเลี้ยงหมาเลย แล้วก็บ่มัก บ่มักน้องหมาเลย เพราะว่าเคยถูกหมากัดแต่น้อยนะคะ แล้วทีนี้คอกเพิ่นน่ะค่ะ คอกเพิ่นนี่น้องนอนอยู่ตรงนี้เด้อค่ะ นี่สวัสดีสิบสองท่านนะคะ คอกเพิ่นมีหลายโตแรงค่ะ แม่เพิ่นคลอดเนาะ ก็เลยไปเห็นแล้วแบบสงสารน้องแรงค่ะ ก็เลยได้เอาน้องมานะคะ น้องมาตอนแรกแบบผอมโซแรงนะคะ ผอมแรง จ่อยแรง ก็เลยเอาเพิ่นไปหาหมอนะคะ
ตอนแรกว่าสิเอามาเลี้ยงไปลาบ
ฉีดยา ฉีดยา ฉีดยาแล้วก็ไอ้ ฉีดยาลำไส้ไหมค่ะ แล้วก็ยาพวก
มัดเห็บ
เกี่ยวเห็บหมัดของเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นใหญ่แรงค่ะ ตัวใหญ่มากนะคะ
แข็งแรงแฮะ
แข็งแรงมากนะคะนี่ นี่เป็นบ่าวแล้วค่ะ
จาก จากหมาตัว
อืม
จาก
ตัวเล็ก
จ้อยๆยางเดียว
มีเห็บมีหมัดแบบเต็มเลยนะคะ เอานั่งตักมานำ
โอ้ยเมื่อยตอนนี้
เอานั่งตักมานำเนาะค่ะ
เมื่อยครับ
นี่นะคะ ฝาก ฝากน้องหิวด้วยนะคะ น้องหิวหมาวัดสุนัขแสนรู้นะคะ ก็เลยตั้งชื่อให้เพิ่นน้องหิวเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้กินอิหยังเลย แล้วเพิ่นก็ผอมแรงนะคะ จ่อยโซแรงนะคะ ฝากน้องหิวด้วยนะคะ น้องหิวหมาวัดสุนัขแสนรู้นะคะ เดิมแล้วคือแม่ค้าขายอุปกรณ์ว่าวครบวงจรนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการที่อยากจะได้อุปกรณ์ทำว่าวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าร่มกาวเชือกนะคะ อุปกรณ์ต่างๆครบวงจรนะคะ ทักได้ที่เพจบ่าวเดย์อีสานคนไกลบ้านนะคะ เพจสีฟ้าค่ะ ส่วนช่องตัวนี้นะคะ ก็จะเน้นลงเป็นช่องของน้องหิวนะคะ เพราะว่าปกติแต่ก่อนทำคลิปกินค่ะ ที่อยู่เกาหลีทำคลิปกิน ก็เลย กินไม่ถนัดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือใส่เหล็กดัดแล้วมันเคี้ยวยาก กินไม่ถนัดนะคะ
กินไม่แซ่บ
ก็คือกินแบบเรา มัน มัน มันเจ็บแข้วนะคะ พี่น้องว่าง่ายภาษาอีสานเราเนาะ กินแล้วมัน มัน มันบ่ถนัดในการหยำนะคะ ก็เลยว่าพอดีไปได้น้องมา เลี้ยงน้องก็เลยว่าเอาไว้เป็น ไว้เป็นความทรงจำไว้ท่าเบิ่งจั่งซี้นะ นี่ล่ะค่ะ เพิ่นเป็นดาราเดะค่ะ <laughs> อาบน้ำให้เพิ่นทุกมื้อเด้อค่ะ นี่ น้องหิวนะคะ ตอนแรกมานี่ลาย ลายจุดบ่ทันหลายค่ะ ตอนนี้จุดด่างดำแบบเต็มเลยนะคะ มีแค่ขาวกับดำซื่อๆ บัดนี้เป็นด่างแล้วค่ะนี่ อาบน้ำให้แล้วค่ะ เพิ่นมักเล่นตมแรง แล่นเล่นนำทุ่งนาน่ะค่ะ แล่นเล่นตม <laughs> นี่นะคะ ฝากเอ็นดูน้องด้วยนะคะ นี่ นิสัยโอเคเลยค่ะ นิสัยดี นิสัยดี เอกเอกลักษณ์ตอนนี้คือหูเพิ่นตกข้างหนึ่งค่ะ
ฟัง
หูตกข้างหนึ่ง แล้วก็หูเพิ่นจะสั้นข้างหนึ่ง หูตกข้างหนึ่ง หูสั้นข้างหนึ่ง น่าจะเกิดจากไอ้แต่น้อยน้อยเพิ่นไปเล่นหญ้าไหมค่ะ อาจจะเป็นตะขาบหมู่ตัวน้อยน้อยกัดจั่งซี้น่ะค่ะ อืม ตรงนี้เลยนะคะ น้องหิว น้องหิวหมาวัดสุนัขแสนรู้นะคะนี่ ฝากเอ็นดูน้องด้วยนะคะ
เอาเป็นพัดลมมาทางผีนะครับ
หันเราดิ
ไม่ถึง
หันเดกระถึงเราต้น
ถึงอีกนิดนึง ยับมาอีกอย่างยับมาอีก
นั่งรถนั่งรถ กดหัวใจให้น้องหิวหน่อยค่ะ นี่น้องหิวนอนนะคะ หิวนอนหิวพักผ่อนค่ะ สวัสดีแม่แม่สองท่านนะคะ ฝากช่องน้องหิวหน่อยนะคะ น้องหิวหมาวัดสุนัขแสนรู้นะคะ เพิ่นนอนแล้วค่ะ อาบน้ำให้เพิ่นเพิ่นไปเล่นขี้ตมขี้ดอนมา ไปเล่นตมมาค่ะ อยู่ด้าน อยู่ด้านหลังเฮาเนี่ยค่ะ น้องหิวนะคะ ฝากช่องน้องหิวด้วยค่ะ คุณละเพิ่นกินขนมมัน เค้กกล้วยหอมอ่ะ <coughs> ตะกี้ไลฟ์สดคักเด้เนาะตะกี้
เป็นบ้าเป็นบอ
ไล่เจ้าบ้าน ตอนอยู่ เกาหลีไล่จนเมื่อยนะคะ ฝากช่องน้องหิวหน่อยนะคะ
อย่าดูเคยมาบ้านหนอง บอนไหมครับจังหวัดบุรีรัมย์
สิไลฟ์แค่สิบนาทีเด้อค่ะ
ไม่เคยไปเลยครับ
ไลฟ์แค่สิบนาทีนะคะเหลืออีกสองนาทีนะคะ
ไม่เคยไปเลยครับผม
เพราะไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย
จังหวัดอำอำเภออย่าง อำเภออะไรครับแต่บุรีรัมย์เคยไปอยู่
ตอนนี้นอนกรนแล้วหิวอ่ะเวลานอนกรนสุดๆแล้วน้องหิวอ่ะ นอนกรนสุดๆแล้วนะคะ มาเฮามากินมะม่วงเนิบกัน <laughs> ข้อยกินเบิดหลายแล้ว มะม่วงเนิบนะคะเนิบหนับเนิบจริงหรือเปล่า มะม่วงเนิบค่ะด้านหลังจะเป็นผ้าร่มนะคะด้านหลังจะเป็นผ้าร่มติดว่าวโดยตรงเลยนะคะ ผ้าร่มติดว่าวโดยตรงเลยเด้อ ยำยากพี่น้อง มันค่าอย่างนะ นี่อย่างเกาะ อืม อ๋อ มะม่วงเนิบ ไม่ค่อยเผ็ด ลองไปเบิ่ง ก็ได้อยู่นะ
ประโคนชัยโอ้ไม่เคยไปครับ เคยไปแต่ไอ้ยังกับสนาม สนามช้าง
ถ้าไปในประโคนชัย
หึ
เดี๋ยวไปบ้านเราบ่ได้เป็นในอำเภอ
ประโคนชัยเหรอ
อำเภอประโคนชัยประโคนชัยอันนั้นได้อยู่
ครับ
อ้ายที่เราไปหาเราอยู่เจ็ดวาว
ทอดมดเอ็ดแหละ
อืม
หมดแม่น
ว่าอยู่หยัง
เราอยู่อย่างแบบมองกับคนไทย
ของคนไทย แม่นแม่นเขาจำได้อยู่อืม
แม่นว่าอืมอืม สวัสดีครับ คิดบุรีรัมย์ ผมบุรีรัมย์ครับ ผมอยู่อำเภอเมือง โอ้โหอำเภอเมืองอำเภอเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะ เออพี่เคยไปเออพี่มันนะ ลุงลุงเคยไป สนาม
อืม
ไอ้นี่อยู่สนามช้าง
หอมช้างอารีนา
อารีนาเอออำเภอเมืองหรือเปล่าไม่รู้
อืม
ของ สนามช้างอ่ะอืมสนามบอลอ่ะ
มะม่วงปิ้ง <coughs>
ไปอยู่
สิบนาทีแล้ว ขออนุญาตลงนะคะ